สวัสดีครับ วันนี้จะมาร้องเพลงรักแรกพบเก็บซ่อนครับร้องไกด์นะครับ เนื้อร้องทำนองโดยพรชัย เรือนคำฟูนะครับผม เพียงพบแค่สบตา ตื่นผวาหน้าแดงทุกที คืนหัวใจทำเกินหน้าที่ หัวใจเต้นทีที่ได้เจอเธอ อยากเอ่ยคำว่ารักให้เธอ แม้สักนาที น้อยนิดฉันก็อบอุ่นใจ รักแรกพบเก็บซ่อนไว้ไม่บอกใคร เก็บอยู่ในหัวใจให้เธอคนเดียว สุดท้ายเธอคนที่ฉันรักแอบมีเขามานานแสนนาน เขา มาก่อนฉันใช่ไหม เล่าเธอใจแตกสลาย ปวดร้าวโอ้ โหดร้ายเกินไป สำหรับฉันคนที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ ก่อนเธอจะเป็นของเขา อยากถามเธอสักคำเธอเคยรักฉันบ้างไหม อู้เย่ โหดร้ายเกินไป สำหรับฉัน คนที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ ก่อนเธอจะเป็นของใคร อยากบอกเธอสักคำฉันชอบเธอรู้ไหม คนดีฉันรักเธอ อู้ โหดร้ายเกินไป สำหรับฉันคนที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ ก่อนเธอจะเป็นของเขา อยากถามเธอสักคำเธอเคยรักฉันบ้างไหม อู้เย่ โหดร้ายเกินไป สำหรับฉันคนที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ ก่อนเธอจะเป็นของใคร อยากบอกเธอสักคำฉันชอบเธอรู้ไหม คนดีฉันรักเธอ โอ้ อู้เย่